เสร็จแล้วก็โรยกุ้งแห้งนิดหน้อยปี้น้อง โอ้ ผ่อดูป้า
ได้ ติดใจ๋มันอี้
น่าดีเอ็นดูเนาะ อีหลอย ป้าลองเทียบแขนป้าผ่อดู
นี่นะ
<laughs> ผ่อดูปี้น้อง น่าเอ็นดู
เกิ่งแขนป้าก็บ่เถิง
เก้าอีหลอยเนี่ย
เออ มันก็ยังอุตส่าห์ออกแก่นเนาะ
อุตส่าห์ออกแก่นหื้อกิ๋นเนาะป้า อะ
เอาสนองนิดมันสะน้อย มันอุตส่าห์ออก
เดี๋ยวเราจะไปตำส้มมะละกอแบบโบราณใช่ไหม ใส่น้ำปูใช่ไหมป้า
ถูกต้อง แย้งค่ะดู
อ๋อ เจ้า ไปตำส้มกั๋นเจ้าปี้น้อง อ้าว ฮ้อแหละป้าแหละ
ปูดเนาะ ขี้คร้านซัก
เรียบร้อยแล้วนะเจ้านี่ นั่นป้าอย่างมะเขือแจ้ล่ะ กั้นเอาเม็ดออกเนาะ
มันจะหอมๆ
ของโบราณใส่มะเขือแจ้ ใส่ตะไคร้ ตำส้มโบราณใส่น้ำปู ใส่จะไคร้
บ้านใส่มะขามน้อยนะ
เออ มันถ้าใส่มะขามน้อยมันกำเน็ตเนาะป้าเนาะ ถ้าใส่มะขามน้อยเหมือนกั๋นอะ อร่อยนะ หอมน้อยเจียงใหม่สักสองสามใบ เดี๋ยวเอาไปใส่จ้ะ โบราณต้องใส่หอมน้อยเจียงใหม่ค่ะ โอเค อ้าว ป้าไหน พริกขี้หนูก่อน
หอมดิ เจ้านี่
พริกขี้หนูแล้วก็อันกระเทียม
เจ้า ไปเลยเจ้า
ตำไปเลยเจ้าปี้น้อง ตำส้มโบราณใส่น้ำปูนะเจ้า
บะละมา
เอาโละโบ๊ะบะ เอาโละโบ๊ะบะ อ่ะ เสร็จแล้วนี่
ใส่มา
มะเขือ มะเขือแจ้ <laughs> อ้าว ทีนี้ก็ใส่อะไรอีกหนึ่งป้า บีบมะนาว หอม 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 หอมเปลือกมะนาว น้ำปลาร้าปรุงสุก
ชูรส
ผงชูรส
กุเลกุเลกุเลสักก่อน น้ำปูค่ะ น้ำปู
น้ำปู น้ำปูนะเจ้าปี้น้อง
แวะจิม แวะจิมรสชาติสักหน่อยหนึ่งเนาะ
จิมรสชาติสิป้าว่าต้องตัดน้ำตาลหรือเปล่า ถ้าอร่อยแล้วก็ไม่ต้องตัด
เมียงดีเนาะ เมียงดี
เมียงดีจะก็บ่ต้องตัดน้ำตาลนั่นป้า อ้าว มะเขือเทศ
เยาะๆ สักหน่อย นะ
ตามไปด้วยมะเตดนะเจ้าปี้น้อง ตามไปด้วยมะละกอ
ตามติดตามบ้าน
อ้าว ตามไปด้วยตะไคร้แล้วก็ไอ้ผักชีใบเลื่อยนะคะ ตะไคร้ ผักชีใบเลื่อย กน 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 ป้าหญิงป้าลองชิมดิ อร่อยไหม อร่อยใช่ไหม อ่ะ ถ้าอร่อยแล้วก็ตักใส่ถ้วย พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ย่างง่ายๆ แต่ลำจริงอะป้า อื้อหือ ต๋ำส้มโบราณเนาะ มันหอมแต่ละ หอมน้ำปู น้ำปูใหม่ๆ หอมๆ เจ้าปี้น้อง เสร็จแล้วก็โรยกุ้งแห้งนิดหน้อยปี้น้อง เจ้าปี้น้อง เฮาจิ้มกั๋นเจ้าว่าต๋ำส้มใส่น้ำปูป้าหลง ต๋ำส้มโบราณนี่จะลำบ่ลำเจ้า ผ่อหน้าต๋าเจ้า หน้าต๋าน่ากิ๋นนะเจ้าปี้น้อง ไป ป้าลองชิมดูซิ อร่อยไหม ใส่ตะไคร้ อื้อหือ <laughs> บรรยากาศแบบยามน้อยมาเลยป้า โบราณอะ
ก่อนนะ
กับตูนเนี่ยเจ้าปี้น้องเนาะ อร่อย นี่ตูนเนี่ยป้า ลำ เจ้าปี้น้อง มากิ๋นด้วยกั๋นเจ้า ลำ ลำเจ้าปี้น้อง
ป้าชอบของเหม็นๆ นี่ เดี๋ยว
ผักละ ก็ ผักละกับกับปึงแล้วป้าเนาะ
ปึง
ต๋ำส้มน้ำปูเนี่ย
ส้มมาได้กับปึง
ลำอะ
ป้าตึงมักกำแล้วอะ
อร่อย
กับต๋ำส้มเจ้าผักละ
แอมไก่ทอดเดี๋ยวปี้น้อง อร่อย ไก่ทอดป้าก็ลำดีฮะ รสชาติกำลังดี
คนเฒ่าครบบอกกันลงก่อน ฟัง
เห็นบรรยากาศสวนเนี่ยป้า ต๋ำส้มเนาะ เหมาะนะ เข้ากับบรรยากาศนะคะ บรรยากาศต๋อนมาตอนเจ้าปี้น้อง สวน เนาะ เลย กับผักชะอม ผักละเจ้า
ตูนเนาะ ไอ้เขาฮ้องกั๋น
คูน
เจ้า
ต๋ำส้มนี่มันต้องกิ๋นมาตอนเนาะป้าเนาะ
ต๋ำส้มมาตอนฮ้อนๆ นี่นะ
หน้าฮ้อน
ถ้าหนาวสั่นงกๆ ก็บ่ลำเด้อ มันต้องหน้าฮ้อน มันเปิงเป๋นฤดู
เจ้าตูนนี่ก็เหมาะปะ มันต้องได้กิ๋นข้าวนัก <laughs> ลำเจ้าปี้น้อง
กระถินริมรั้วละ
กระถินริมรั้วก็อร่อย
ริมรั้วแม่ป้า
ของกิ๋นกู้คนไทยเจ้าปี้น้อง <laughs> กระถินริมรั้วเจ้า
เจ้า ขี้มูกออกแล้ว เออ เอาละ
เผ็ดล่ะ
ใผฮับผิดชอบแม่ป้า ขี้มูกออกแล้ว ใผเป๋นคนใส่พริกวะ
เผ็ด เผ็ด เผ็ด
เนาะ
น้ำปู๋เฮาก็เผ็ดกว่าหมอกอยู่แหละ ใส่พริกแต่
ลืมนึกไปว่าน้ำปู๋มันเผ็ดอะ ใส่พริกเหรอ
เป๋นน้ำปู๋บางบ้านเขาบ่เจียนใส่พริกนะป้า
เออ ใส่แต่เค็มๆ เนาะ แล้วแต่เนาะ
บางบ้าน
แล้วแต่วัฒนธรรมของแต่ละบ้าน
ตางลำปางเปิ้นบ่ใส่พริกนะ ตี้ว่า
เออ ต๋อนนั้นแม่ป้าเอาไหนมา แต่อีลาว่าลำอะ ของครูยินเนาะ ครูยินหื้อเนาะ
อันนั้นเขาก็บ่ใส่พริก แต่เขาอร่อย คือว่า
น้ำปู๋ลมสักเจ้า ครูยินหื้อ
เขาบ่เคี่ยวจ๋นแห้งไงป้า
อีเลอะเมือะมะอะนะ
เคี่ยวจ๋น เคี่ยวเหมาะเลอะเมือะมะเนี่ย หอมอะ อร่อย
แล้วขึ้นจื่อว่าน้ำปู๋ลำหมดอะ
มันลำหมดอะ อ่ะ น่า
ป้านึกก็อยาก
เป๋นไงของป้า ต๋ำส้ม ลำ โบราณป้าเนี่ย ใส่น้ำปู๋
ลำกะ
มันก่ำลังไปแหมแบบเนาะป้าเนาะ ก็เป๋นบรรยากาศแบบบ้านๆ บ้านเหนือเนาะ ทางเหนือเนาะ
เมียงเมียงเจ้า เมียงเมียง เมียงเหนือ
บรรยากาศแบบเมืองเมียงเนาะเจ้าปี้น้อง ต๋ำส้มใส่น้ำปู๋วันนี้ ข้าเจ้าก็ว่าเหมาะลำ เปิงใจ๋นะเจ้าปี้น้อง เปิงใจ๋ เปิงใจ๋ เจ้า ถ้าชอบก็จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อครัวป้าป้าเจ้านะเจ้าปี้น้อง ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า